ศึกกำปั้นยักษ์สถานโลกอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายนที่จังหวัดเชียงราย ซ้ายมือจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์ขวามือมอสเจฟฟรีย์ที่จังหวัดเชียงราย นี่เป็นการชกกันแบบไม่มีการชั่งน้ำหนักนะครับ มอสเจฟฟรีย์นี่มาหัดมวยไทยมาถึง 12 ปี แล้วก็เคยชนะเนินทองสิงห์คีรีนะครับนักมวยไทยเมื่อเดือนเมษายนปีนี้เองแหละครับ วันนี้จอมโหดเกียรติอดิศักดิ์ครับ มิสเตอร์จอมโหดครับที่หน้ากางเกงนะครับ คุณจอมโหด เจอกับคุณเจฟฟรีย์เนี่ยครับคุณเจฟฟรีย์จากฝรั่งเศส ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น กรรมการบนเวทีเป็นพี่แหยมครับพันเอกธีระนาวังวรากางเกงเขียวเจฟฟรีย์นี่เคยชนะมวยไทยมาแล้วนะครับ หัดมวยไทยมาถึง 12 ปี ปีนี้อายุ 25 จอมโหดเน้นเจาะยางครับ จอมโหดนี่มวยพังงานะครับอายุ 24โดดทะยานขึ้นไปแล้วปักศอกเลยครับ จอมโหดนี่ดีกรีนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับแชมป์ลุมพินีรุ่น 140 ปอนด์ 147 ปอนด์ของเวทีราชดำเนินแล้วก็เป็นแชมป์โลกด้วยนะครับมวยไทย 147 ปอนด์ ชนะรามอนเดคเคอร์มาแล้ว ชวนทะเลาะกันใกล้ๆโอ้ยขวาตรงของเจฟฟรีย์ นี่ดูครับดูเหน็บเข่าดูครับ ดูจับเป็นแทงเป็นตีเป็นดูครับแม่มีการยกบังด้วย ไม่ใช่ธรรมดา โอ้ยบวกหมัด ของเขานั้นสูงยาวกว่าเราครับใหญ่กว่า1-2ต้องระวังเจาะยางด้วย จอมโหดก็เน้นเจาะยาง มวยคนนี้ชกกันใกล้ๆครับ นี่ครับ ดูครับลีลาการเตะนี่สมราคาครับหัดมวยไทยมา 12 ปี นี่เป็นยกแรกนะครับ จอมโหดก็เดินชวนทะเลาะแทงแม่แทงสวยครับลูกนี้ พยายามจะโก่งตัวแทงแล้วครับเอาแล้วครับ เจฟฟรีย์ใหญ่นะครับ ดันก็ดันด้วยครับยกบังดูสิครับชกมวยไทยเหมือนนักมวยไทย หน้าตอนนั้นที่เป็นฝรั่ง ดูครับมีกันครับดูครับแม่ตั้งกำแพงหน้าไม่ใช่ธรรมดาขอโทษครับ มีตั้งกำแพงหน้าด้วย โอ้โหฟันศอกระยะประชิด ไม่ใช่ธรรมดาครับแม่ถ้าชกกับฝรั่งด้วยกันละยุ่งเลยครับ วางขวาอ้าวครับถูกจับล้มลงไปพี่แย้มบอกก็ลุกขึ้นมา แหมจอมโหดได้ชวนทะเลาะไปเรื่อยเลยนะครับ เดินติดติดโดนหมัดก็เฉยๆครับดูครับจอมโหด วางขวาทีหนึ่งยิงมาเดินแล้วครับ ชวนทะเลาะไปอีกแล้วดูครับ กาดสูงสูงแทงไม่แทงแหมมี กดด้วยแขนข้างเดียวครับแต่ต้องระวังหมัด จะเล่นหรือสีพดยาอีกแล้ว แทงสวยครับลูกนี้ วางซ้ายแม่ซ้ายขวาได้ทั้งสองข้างเลยครับเจฟฟรีย์ โยกแทงไม่เข้าครับไม่ถึงว่าโอ้ยเกือบก้านคอ จะเล่นของสูงเอาแล้วครับคืนแม่ไปเป็นธรรมชาติจริงๆครับไม่ใช่ธรรมดาครับ โดนไหมโดนแม่เกือบไปแล้วแม่ล่อหลอกครับทำตัวอ่อนๆเตี้ยๆจะกะเล่นของสูงแล้วครับ ใกล้จะหมดยกแรกแล้ว แหม ชกแบบนี้นี่เจฟฟรีย์เหนื่อยนะครับเพราะว่าชกตลอดยืนติดๆอย่างนี้ดูภาพช้าครับ ถีบยันเอาไว้แม่ถีบเหมือนมวยไทยนะครับ เกือบไปแล้วครับฤาษีปัญญา จะเล่นกลางกระหม่อมโดนแม่ก้านคอแต่ว่าไปติดแขนซ้ายนะครับ โชคดีที่ทัดไว้สูง ยกที่สองครับกำลังจะเริ่มขึ้น จอมโหดเกียรติอดิศักดิ์ครับนักมวยจากพังงาเจอกับมอสเจฟฟรีย์ครับมวยฝรั่งเศส ท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับมวยคนนี้จบลงที่ยกนี้ครับจบแบบไหนอย่างไร มอสเจฟฟรีย์ขยับขยับเข้าไปหา วางโอ้โหเกือบเล่นก้านคออีกแล้วไหมล่ะ จอมโหดวันนี้ฟิตมาเปรี้ยนะครับ แพ้ไม่ได้ครับแพ้แล้วแหมมันอับอายโอ้โห เป็นถึงแชมเปี้ยนมวยไทยไปแพ้เขาได้ยังไง เจฟฟรีย์นี่แม่ถ้าเจอกับมวยต่างชาติซึ่งไม่ใช่มวยไทยแล้วก็ ใครก็กินแกลำบากครับ ดูลีลาครับ ออกอาวุธที่เป็นธรรมชาติ ท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับมวยคนนี้จบลงที่ยกนี้จบแบบไหนฟันศอก เผลอนี่แป๊บเลยครับโอ้ยจะเล่นก้านคอเจฟฟรีย์หมุนออกมา จอมโหดขยับขยับ กาดสูงเลยครับป้องกันหมัด ก็นึกในใจครับว่าเจฟฟรีย์มีหมัดอย่างเดียวโอ้ยเกือบไปแล้ว เสียงพี่เลี้ยงตะโกนว่ามือต้องระวังแม่จอมโหด กวักมือเรียกมาเลยมาต่อยเข้ามาต่อยเข้ามาเมื่อกี้โดนเข้าไปทิ้งเป๋เลยนะครับ จอมโหดเดินเร็วคีบคอครับจะคลึงและโยก โยกและคลึงเลยครับ นี่ครับ1 2 3 4แล้วหมุนออกมาอุ้ยโดนแทงโอ้ยแม่การหมุนการหลบใช้ได้เลยครับเจฟฟรีย์ วันน่าดูครับ โดดฟันศอก อ้าวแล้วครับจอมโหดจะเอาของจริงโชว์แล้วครับ แทงแม่ต้องระวังครับ คุณเจฟฟรีย์ต้องระวังโอ้ยจับคอและโยกสะบัดเลยครับ แทงชักไม่ดีแล้วครับเจฟฟรีย์โอ้โหดูครับดูการงัดมีศอกระยะประชิด โอ้ไม่ใช่ธรรมดาครับเจฟฟรีย์มีหลายลูกจริงๆครับ หัดมวยไทยมานานครับ12 ปีครับใช้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติ แหมจอมโหดเดินโอ้ยชักไม่ดีครับเดินแทงนี่ฝรั่งไม่ชอบอุ้ยท้องโดนท้องต้องหมุนเลยครับโอ้ยชักจุกหรือเปล่าแทงโอ้ย ดูซิว่าจบยังไงจบแบบไหน อ้าวแล้วครับพยายามยิงหมัดแทงเข่าแหมจอมโหดคลึงเข่าแล้วครับตอนนี้ ยังไม่เข้าฟันศอก แหมถ้าหากว่าโดนปล้ำฟัดแทงเข่ามากๆในชาติถ้าจะยืนลำบากโอ้ยท่าทางโอ้ยจุกทิ้งตัวครับไม่ไหวครับโอ้โหท้องบางเหลือเกิน7 8 9 10ไม่ไหวครับ โอ้โหอย่างอื่นทนได้แต่ว่าโดนท้องไม่ไหวจริงๆครับ จุกครับ มวยฝรั่งเป็นอย่างนี้ครับ ท้องบาง ก็มาขอโทษขอโพย เจฟฟรีย์ก็ยิ้มครับแหมยืนระยะได้ยกครึ่งบอกไม่ไหวจริงๆครับจุก เคาะท้องให้ดูครับดูครับวางแข้งลูกนี้ยังพอทนครับยังทนได้แต่โดนท้องครับมันจุกดูนะครับปิดหมัดแล้วก็ แทงลูกนี้โอ้โห ลิ้นปี่ครับ หลังจากนั้นพอเห็นคู่สู้ท้องไม่ดีเดินจิ้มท้องครับทั้งเข่าทั้งหมัดเนี่ยครับถอยจุกแล้วครับแล้วก็นี่ครับฟางเส้นสุดท้ายไม่ไหวแล้วหาที่นอน เอเอเลยครับนอนแล้ว แพ้น็อกเอาท์ในยกที่2